แต่กี้มันรับชมพูนิดนึงครับผมเห็นนิดนึงชมพูนะมันแวบมาหลอกอะ บ้าเอ้ยแวบมาทำไมเนี่ย เฮ้ยค้างมาแล้วครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเกมอยู่เกมที่มีชื่อว่า pes อีกแล้วนะครับผมเอ่อตรงนี้ผมขออธิบายก่อนนะครับว่าผมจะข้ามคลิปตรงนี้ไปนะครับนิดนึงนะพอดีว่าผมมาลืมปิดทางด้านของเพลงในของ pes นะครับมันติดลิขสิทธิ์ของผมนะติดลิขสิทธิ์ YouTube นะครับผมผมไม่สามารถที่จะเอาลงได้นะครับขออภัยด้วยจริงๆแต่ว่ารับประกันว่าไอคอนิกไม่มีออกตรงนี้แน่นอนนะครับลืมขออภัยด้วยจริงๆครับลืมเรื่องเพลงไปเลย โอเค เปิดใหม่เปิดใหม่เปิดต่อครับแพ็คที่หกครับ แพ็คที่หกครับแพ็คที่หกแพ็คที่หก กดที่เผลอไปดิ กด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 ที่เผลอไปเลยครับแพ็คนี้ ชมพู โอ้โห หกร้อยทองแล้วยังไม่มาเลยไปอิตาลีอีก โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดครบ หนึ่งพัน ทองแล้วผมจะรีเกมรอบหนึ่งนะครับ โอเคแพ็คที่เจ็ด เนี่ยขอแค่ลุงเบิร์กตัวเดียวจบเลยครับเดี๋ยวลุงเบิร์กตัวเดียวแล้วจบจบเลยอะเพื่อนผมจะได้แค่ตัวเดียวนะคือลุงเบิร์กครับ โอ้โหตะกี้ออกเรโน่กับอูบามาครับเฉียดมากเลยนะเฉียดเฉียดเฉียดปีแรดอะปีเลสมีแล้วปีแรดอะ ขอลุงเบิร์กเถอะได้โปรด สีชมพูมาสวยๆหน่อย สีชมพูมา ชมพู อือหือ มันออกยากออกเย็นจริงๆครับอาร์เซนอลเนี่ย ติตี้ใครวะติตี้ แพ็คนี้มีมีแพ็คนี้มีมีหมอปลาปะ เฮียบอกว่าหมอปลาสูตรหมอปลาเด็ดครับ แต่ผมว่าแพ็คนี้ไม่แพ็คนี้ไม่น่ามีหมอปลานะ ไม่มียังไม่มี โอเคช่างเอ้ย ไม่ใช่นะไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่หมอปลาครับ ผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันอะ โอเคกดไปเลยไม่การเสียเวลา โอ้โธ โอเคอีกสองครั้งครับได้ฮาคิมี่ซ้ำอีกแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะรีเกมนะครับผมถ้าเกิดสองครั้งนี้ไม่ได้นะครับ โอเค สีชมพู โอ้โหเงียบจังวะ โอ้โหใครเนี่ย ลาซิโอครับ โอเคครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะรีเกมแล้วนะ โอเค รีเกมหรือเปล่าหรือมาเลยโอ้โหไม่มาครับ โอเคเดี๋ยวเรารีเกมก่อนนะสักครู่หนึ่งครับ ขอเปลี่ยนสีเสื้อแป๊บนึงนะครับผมพอดีว่าลุงเบิร์ดเนี่ยเป็นคนสวีเดนนะครับขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บนึงนะเผื่อมันจะออกครับ ขอแค่ตัวเดียวจบคือจบภารกิจเลยครับ จะได้สำเร็จลุล่วงภารกิจนี้นะครับ ขอแค่ลุงเบิร์กตัวเดียวเอง ไปไม่รอแล้วลุงเบิร์กมา ชมพู โอ้โห มันออกยากจริงๆเลยเว้ย แต่มาอังกฤษนะ นักเตะอาร์เซนอลครับแต่ว่าไม่ใช่สีชมพูว่ะออกยากจังวะ โอเคต่อไป มาไม่ไม่มาอีก แพ็คที่สิบสองแล้วนะครับผมต่อไปครั้งที่สิบสามครับ โอเค ลุงเบิร์ก โอ้โหทำไมสีชมพูไม่ออกเลยวะ มันออกยากออกเย็นจังวะเฮ้ย โอ้โหอังกฤษใครก็ไม่รู้อีกลองสตาฟ ลองสตาฟไหนวะ สี่พันสามแล้ว ตายเหอะ โอเคลุงเบิร์ก โอ้โหไม่มาเลยเว้ย โกเมสครับโกเมส สี่พันสองแล้วเว้ยสี่พันสองแล้วเว้ยขอตัวเดียว โอ้โห เงียบมากครับเงียบมาก ทำไมมันออกยากจังวะเนี่ยแพ็คอาร์เซนอลอ่ะ อุ้ยเท้าซ้าย แขนยาว เบอร์สิบเอ็ดซาร่าเหรอ แปดสิบเก้า ซาร่าอยู่คนไหนอ่ะ อุ้ยนิดเดียวได้ ลุงเบิกแล้วอีกนิดเดียวได้ลุงเบิกแล้ว ไม่ได้อูบาได้ซาร่าแต่เฉียดพวกสีชมพูหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ปาเต้โอ้โหได้บอลดำเยอะมากเลยครับ โอ้ยอีกสิบครั้งสุดท้ายแล้วผมเครียดว่ะ จะออกไหมเนี่ยสิบครั้งสุดท้าย โอเคต้องมาแหละ สิบครั้งสุดท้าย อื้อหือ ทำไมมันเงียบจังวะ โอ้โหมันเงียบเกิน มา ต้องมาสิวะขอแค่ลุงเบิกตัวเดียวเองลุงเบิกอะลุงเบิกอะ ลุงเบิกอะ ตัวเดียวเองไม่เอาเบิร์กแคมไม่เอาปีเลสอะ เอาแค่ลุงเบิกอะ ตัวเดียวเท่านั้นเอง อะโถเอ้ยตัวเดียวเองตัวเดียวเองขอเธอ ห้าวิครับ ไปสีชมพูชมพู โอ้โหออกยากเกิน ออกยากเกิน ออกยากเกินไปแล้วบางที อุ้ยออกยากจังวะ เฮ้ย ชมพูตัวเดียวเองขอขอชมพูตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งอะ บ้านะ เปเป้ครับนิโคลัสเปเป้ ตราบใดที่เราจะมีทองอีกเจ็ดครั้งเราอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับผมกดซีมอไปครับกดเลโน่ครับ กดเลโน่ครับ กดเบิร์กแคมป์ครับ แล้วกดลุงเบิร์กครับแล้วกดเปิดเลยครับ ที่เผลอไป ชมพู เงียบเกิน โอ้ยแพ็คนี้แพ็คนี้มีคนเปิดได้กันบ้างหรือยังวะเนี่ย ซาก้า หกครั้งสุดท้ายครับ หกครั้งสุดท้ายครับ มันจะมาไหมวะ แค่ลุงเบิร์กตัวเดียวเองทำไมมันออกยากออกเย็นอย่างนี้ ชมพูตัวหนึ่งก็ยังดีเอาพูดจริง อุ้ยตะกี้มีเว็บชมพูมา จะเว็บมาทำเพื่ออะไรเนี่ยโอ้ตัวเดียวเลยนิโคลัสเปเป้ ตะกี้มันเว็บชมพูนิดนึงครับผมเห็นนิดนึงชมพูนะมันเว็บมาหลอกอ่ะ บ้าเอ้ยเว็บมาทำไมเนี่ย เฮ้ยค้างมาแล้วครับมาแล้วครับแว็บมาก็มาแล้วครับจังหวะนี้ครับขอเท้าขวาใช่ป่ะลุงเบิร์กเท้าขวานะหรือเท้าซ้ายวะ ลุงเบิร์กแล้วจบครับหงอนไก่ครับหงอนไก่แล้วจบเลย นอนไก่แล้วจบเลยครับ เรียบร้อยครับ ปิดตำนานครับผมจบเรียบร้อยครับผม ไอ ดี ของเพื่อนผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงเบิร์กครับผม สามพันสี่ร้อย ทองใช้ไปทั้งหมด เท่าไหร่วะ ห้า ห้าพันหก ใช้ไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้งเนาะเราใช้ไม่ไม่เกินงบเลยนะครับเรื่องเหลือทองให้เหลือเพื่อนผมน่าจะเอาไปเปิดล่า น่าจะเป็นทางด้านของฮาแลนด์นะ ก็ถือว่า อ่าเรา เปิดให้เพื่อนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ดีใจกับเพื่อนของผมด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะ มีอาร์เซนอลได้ครบแล้วนะ นี่ครับคือเทคนิคการเปิดก็ไม่ไม่คือผมคือผมว่าสูตรมันไม่เกี่ยวหรอกนะ มันตะกี้คือผมเห็นมันแวบมานิดนึงอ่ะ คือก่อนหน้าที่จะได้ลุงเบิร์กใช่ป่ะมันมันแวบสีชมพูมาเว้ย ผมก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะมาแหละ ก็เลยเปิดเลยนะครับ ต่อกันเลย มาพอดี ก็ สูตรไม่มีครับ ก็ใช้เป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งนะสูตรอ่ะ โอเคแล้วเราอัพ ขออนุญาตอัพลุงเบิร์กให้เพื่อนเลยแล้วกันนะ ลากใส่ปีกขวาก่อน อ่าลุงเบิร์กลุงเบิร์ก แปดสิบเก้าครับไม่ต้อง boost ตำแหน่งปะยืนปีกขวาไม่ต้อง boost เนาะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตอัพให้เพื่อนแป๊บนึงนะครับผมใช้กี่เวลเช็คไว้ก่อนสามสิบเวลนะครับประมาณ สามสิบเวลผมจะตีให้เลยนะท่านผู้ชมถ้าไม่แก่มากประมาณแสนแสนสามแสนห้านะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอัพให้ดูนะ โอเคลุงเบิร์กลุงเบิร์กอยู่ไหนเอ่ยลุงเบิร์ก เดฟินิตลุงเบิร์กครับ โอเคลุงเบิร์ก สามสามสิบสามสิบขั้นนะผมใส่ให้เพื่อนไปสี่หมื่นสี่หมื่นสามอันเสียแล้วกันลองดูก่อนว่าแสนหกจะเต็มไหมแต่ผมว่าประมาณสองแสนอะ หรือว่าสามสิบอะครับประมาณสองแสนมั้งผมว่า เต็มยังอ่ะเต็มแล้วครับโอเคประมาณแสนหกแสนห้าประมาณนี้นะ เรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดู ไอ ดี เพื่อนกันนะตอนนี้เป็นไงบ้าง นี่ครับอาร์เซนอลครับตอนนี้เพื่อนผมขาดแค่แคมเบลครับผมแล้วก็ใครนะอีกคนนึงอ่ะกองปีกปีกปีกซ้ายปีกขวาปะ ชื่ออะไรนะ ที่เคยยิงลิเวอร์พูลอันนี้ผมจำไม่ได้จริงนะครับผม อาชวินอาชวินเออขาดอาชวินกับแคมเบลก็จะ full เลยนะครับผมของเพื่อนผมนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมมากนะครับก็ได้ตามเป้าไว้เลยนะครับผมก็คือลุงเบิร์กตัวเดียวนะก็พัดก็คลิปนี้ไม่รู้จะสนุกหรือเปล่านะแต่หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความบันเทิงกันอย่างเต็มที่นะครับผมก็เดี๋ยวเราเจอใหม่ครั้งหน้าผมผู้ชมจะเป็นคลิปอะไรนั้นเราติดตามรับชมแล้วกันนะโอเคครับผมครั้งนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอใหม่ครั้งหน้าผมท่านผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบายไปละเจอกัน